โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะครับมาแชร์วิธีการทำเอฟเฟกต์เขย่าหน้าจอให้กับคลิปวิดีโอของเราเองนะครับก็จะเป็นคลิปแนวตลกนะครับหรือว่าแนวสนุกสนานนะครับที่เป็นการเขย่าหน้าจอพร้อมกับใส่ตัวเอฟเฟกต์ที่เป็นเทมเพลตหัวเราะเข้าไปนะครับเพื่อเพิ่มความน่าสนใจให้กับคลิปวิดีโอนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยครับ ก็ในขั้นตอนแรกนะครับไปนำคลิปวิดีโอที่จะใช้ลงมาไว้บนไทม์ไลน์ก่อนเลย ขั้นตอนต่อมานะครับก็ให้เราเลื่อนเส้น playhead นะครับหรือว่าเส้นบอกตำแหน่ง ให้ไปวางตรงจุดเริ่มต้นในส่วนที่เราจะนำมาทำเป็นเอฟเฟกต์เขย่าหน้าจอนะครับในจุดแรกสมมุติว่าผมจะใช้ตรงนี้เลยนะครับจิ้มที่เครื่องหมายกรรไกรครับจากนั้นก็มาเลือกส่วนที่2ครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมก็เอาเส้น playhead เนี่ยวางตรงตำแหน่งที่เราเลือกนะครับแล้วก็จิ้มที่เครื่องหมายกรรไกรครั้งหนึ่ง ก็คือส่วนนี้นะครับที่เราจะเอามาทำเป็นเอฟเฟกต์เขย่าหน้าจอนะครับทีนี้มาดูวิธีการทำกันนะครับก็เข้าไปที่หน้าปรับแต่งครับ แล้วก็มาที่เมนู Frame and Fit ครับ ในการทำเอฟเฟกต์เขย่าหน้าจอเนี่ยเราก็จะใช้เครื่องมือที่เราเรียกกันว่า Keyframe นั่นเองนะครับที่อยู่ตรงมุมจอด้านล่างซ้ายมือตรงนี้นะครับที่เป็นเครื่องหมายบวกในขั้นตอนนี้เนี่ยก็ เราจะเริ่มต้นด้วยการแตะปุ่มบวกนะครับเพื่อกำหนด Keyframe ในจุดแรกนะครับ แล้วก็เลื่อนมา1เฟรมจิ้มเครื่องหมายนี้นะครับให้ตัว แถบเลื่อนบอกตำแหน่งขยับมา1เฟรมใน keyframe จุดที่2เนี่ยเราจะปรับขนาดของไซส์ที่เดิมทีมันคือตัวเลข100นะครับเราจะ ปรับเป็นสัก105นะครับ มาจิ้มที่เครื่องหมายดินสอตรงนี้ก็ได้นะครับแล้วก็พิมพ์ตัวเลขเข้าไปเลยแล้วก็กด enter เนี่ยนะครับมันก็จะใหญ่ขึ้นมานิดหนึ่งนะครับจากเดิมที่เป็นตัวเลข100นะครับเสร็จแล้วก็เลื่อนมาที่ keyframe ถัดมาครับ ในจุดที่3นี้เราก็จะรีเซ็ตให้มันกลับไปอยู่ตำแหน่งเดิมก็คือ100นะครับวิธีการรีเซ็ตตัวคลิปวิดีโอเนี่ยก็คือ Double Tap นะครับมันก็จะกลับมาเป็นตัวเลข100เหมือนเดิมนะครับแล้วก็จะปรากฏ keyframe จุดที่3ขึ้นมาแบบนี้ทีนี้จากขั้นตอนนี้นะครับเราก็จะกำหนด keyframe ไปเรื่อยๆเลยนะครับจนจบจนถึงจุดสุดท้ายของ ไฟล์นี้ที่เราตัดมานะครับก็ทำไปเรื่อยๆครับเป็นการทำสลับไปนะครับก็อย่างเช่น keyframe จุดที่4เนี่ยแล้วก็เลื่อนมา1เฟรมนะครับแล้วก็พิมพ์ตัวเลขตรงนี้105แล้วก็ enter ครับ แล้วก็ keyframe ถัดมานะครับ reset ถัดมาครับแล้วก็ใส่ตัวเลข105แล้วก็ enter แล้วก็เลื่อนมาอีก1 keyframe ครับเนี่ยครับ reset แล้วก็ทำแบบนี้ไป เรื่อยๆนะครับ โอเคครับ หลังจากที่เรากำหนด คีย์เฟรมครบจนถึงจุดสุดท้ายในไฟล์ที่เราตัดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กลับออกไปที่หน้าไทม์ไลน์ได้เลยครับ แล้วลองดูนะครับสิ่งที่เรากำหนดเมื่อสักครู่นี้นะครับ ว่ามันแสดงผลยังไงนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ เราจะได้เอฟเฟกต์เขย่าหน้าจอแบบนี้ละ ทีนี้เพื่อเพิ่มความน่าสนใจให้กับตัวคลิปวิดีโอในจังหวะที่เป็นเอฟเฟกต์เขย่าหน้าจอนะครับ เราจะเพิ่มเติมตัวเอฟเฟกต์เข้าไปให้กับตัวส่วนที่เรากำหนดเป็นเอฟเฟกต์เขย่าหน้าจอนี้นะครับ เพื่อเพิ่มความน่าสนใจนะครับ ก็เข้าไปที่หน้าปรับแต่งเหมือนเดิมครับ ทีนี้เรามาที่เมนู Color and Effects นะครับ ผมจะเลือกใช้เอฟเฟกต์ที่ชื่อ Zoom นะครับ Short Zoom ตัวนี้นะครับผลของเอฟเฟกต์นะครับที่เราได้ก็จะประมาณนี้นะครับ ตรงนี้เราก็สามารถเพิ่มตัวเลขนะครับ เพื่อเพิ่มความชัดเจนหรือว่าความลึกของตัวเอฟเฟกต์ที่มันจะซูมเนี่ยนะครับให้กับวัตถุเรา ตัวนี้ก็สามารถ โฟกัสได้นะครับ เลือกจุดโฟกัสก่อนตัวสีฟ้านะครับ แล้วก็มาปรับตรง ซูมตรงนี้ หรือถ้าเราปรับแล้วรู้สึกว่ามันเยอะไปก็ให้กลับมาจิ้มที่ preset Short Zoom อีกครั้งหนึ่งก็ได้ครับ มันจะรีเซ็ต กลับไปเป็นค่าดั้งเดิมของ preset Short Zoom อันนี้นะครับ แล้วก็ เลื่อนหาจุดโฟกัสอีกทีหนึ่งนะครับ ตามที่เราต้องการเลยนะครับ เนี่ยจะจิ้มที่ตัวสีเขียวเพื่อปรับก็ได้ เสร็จแล้วก็กลับออกไปที่หน้าไทม์ไลน์ครับ ลองดูนะครับ นี่ครับ นี่ก็คือเทคนิคการทำเอฟเฟกต์เขย่าหน้าจอให้กับคลิปวิดีโอของเรานะครับ ทีนี้เราจะเพิ่มความน่าสนใจให้กับ เอฟเฟกต์เขย่าหน้าจอในส่วนนี้เข้าไปนะครับ จังหวะที่เราเขย่าหน้าจอเนี่ยส่วนมากผมจะเห็นในคลิปที่เป็นคลิปตลกนะครับ ในตัวละครในคลิปเนี่ยมีการหัวเราะนะครับ ก็เราก็จะใช้เอฟเฟกต์นี้นะครับไปเพิ่มให้ตัวคลิปของเรานั้นดูมีความ สนุกแล้วก็น่าสนใจนะครับ ทีนี้ผมก็จะเพิ่มตัวเอฟเฟกต์หัวเราะนะครับ เพื่อให้คลิปเนี่ยดูมีความน่าสนใจนะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมจะไปใส่ ลองดูนะครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับวิธีการทำเอฟเฟกต์เขย่าหน้าจอที่เอามาฝากกันในคลิปนี้นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกๆคนเลยนะครับ ที่เข้ามาชมไม่ว่าจะเป็นมือใหม่หรือว่าเพื่อนๆที่ใช้งานเป็นกันอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ช่อง 853 Cut Media ช่องนี้ไว้ด้วยนะครับ